สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิณพัฒน์ ลาหะพิบูลรัตนา นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 อยู่โรงเรียน Anuban Nakhonsawan วันนี้หนูจะมาท่องบทอาขยานบทหลัก สุดสาครเข้าเมืองการะเวก เชิญรับชมได้แล้วค่ะ บัดเดียวดัง งังเงง วังเวงแวว สะดุ้งแล้วเลี้ยวแล ชะแง หาง เห็นโยคีขี่รุง พุ่งออกมา ประคองพาขึ้นไปจน บนบรรพต แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำ เหลือกำหนด ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลด ก็ไม่คด เหมือนหนึ่งใน น้ำใจคน มนุษย์นี้ที่รักอยู่สองสถาน บิดามารดารัก มักเป็นผล ที่พึ่งหนึ่งพึ่งได้แต่กายตน เกิดเป็นคนคิดเห็น จึงเจรจา แม้นใครรัก รักมั่ง ช่างช่างตอบ ให้รอบคอบคิดอ่านณลานนาง รู้สิ่งใดไม่สู้ รู้วิชา รู้รักษา ตัวรอดเป็นยอดดี จงคิดตามไปเอาไม้เท้าเถิด จะประเสริฐสมรัก เป็นศักดิ์ศรี พอเสร็จคำสำแด งแจ้งคดี รูปโยคีหายวับ ไปกับตา